มาแล้วนานๆมาทีมาถึงวันนี้มาตรงนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับจูเนียร์สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวพร้อมขายรถคันนี้เลยและบอกไว้ก่อนว่านานๆจะเข้ามาทีนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็นตัว ซี ดี นะครับปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับที่สำคัญเลยสภาพดีจริงๆดีมากๆนะครับสีประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ที่สำคัญเลยนะครับคันนี้นะครับภายในบอกไว้เลยครับว่าคันนี้สปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะปล่อยให้คุณลูกค้าเลยนะครับและมาลองขับได้ที่ร้านเลยนะครับผมภายในเนี่ยสวยสะอาดมากๆนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างครับใช้ได้ปกติทุกอย่างครบสมบูรณ์นะครับผมบอกไว้ก่อนว่ายางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมเครื่องไม่ต้องห่วงนะครับเรารับประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่างและที่สำคัญเลยนะครับเรามีโปรดีมาแจกท่านลูกค้าด้วยแน่นอนครับอันแรกเลยฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดฟรีโอนและก็ภาษีพรบที่สำคัญเลยค่าดำเนินการทุกอย่างเราไม่คิดไม่จ่ายไม่ต้องมาจ่ายอะไรกับเราเลยนะครับผมและยังไม่พอนะครับจัดไฟถึงที่ส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับยังอีกมีอีกครับผมซื้อคราวนี้กับเรากับทางร้านเรานะครับผมรับมาทีเลยครับลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบเลยนะครับผมถ้าสนใจนะครับติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับและก็เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ Isuzu Mu X คันนี้บอกไว้เลยว่ามาแป๊บเดียวบ๊ายบายสวัสดีครับ